สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้มากับคุณสาด้วยจ้า ก็มาดู อุ้ยแหวนสวยจัง มาดูต้นคริสต์มาสสวยๆ แล้วก็มาซื้อของ จะมาซื้อของแถวๆบ้านแม่เอ็มม่านี่แหละ ไม่ได้เข้าไปในเมืองมนแดดนะจ๊ะเด้อ อันนี้ก็พามาชมข้างบนก่อน ข้างบนที่ว่าเป็นร้านอาหารไทย เห็นไหม เห็นธงชาติไทยบ่จ้า ที่ว่ามีคนไทยมาขายนะ เนี่ยก็ให้เขาดูให้เขาประดับประดาเกี่ยวกับคริสต์มาสเนาะจ๊ะเนาะ ร้านอาหารไทยอยู่ข้างล่างนะผมเนี่ย แม่อาม่าก็ให้ดูโซนข้างบนแล้วก็จะลงไปข้างล่างต่อ เสื้อราวนี้ลดราคาจ้ะพี่น้องเนี่ย ลายอย่างเงี้ย แม่อาม่าก็ชอบสวย อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ดูว่าเขาลดราคาเยอะไหม 40% 50% เสื้อตัวนี้สวย สวยเพราะอะไรชอบสีจ้ะ สีส้มแจ๊ดเลย เนี่ยดูราวนี้ทั้งราว ป้ายแดง ป้ายแต่แดงแต่ไม่รู้ลดราคาเท่าไหร่ 40% จ้า เนี่ย ส่วนอีกราวหนึ่งนู่นทางออกทางขวามือ อันนี้ก็จะมี100ถึงราคาพันกว่านั่นแหละจ้ะ ให้เราเลือกดู ที่แม่มาร้านนี้ก็คือมาซื้อบัตรของขวัญให้คุณสาด้วยจ้ะ ภาษานอร์เวย์เขาเรียก gavekort เนาะ มาเบิ่งเด้อว่าแม่เอมม่าซื้ออหย่างให้เพิ่น คือออกจากตรงนั้นจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือมาซื้อกระดาษห่อของขวัญสำหรับคริสต์มาสเพิ่มจ้ะ สองอันนี้50บอกว่าพี่น้อง แล้วมันมีแต่อันหนากับบาง ใครจะเป็นบ้าเอาบางเนาะ แม่เอมม่าก็ต้องเลือกหนากับหนาสิ แล้วก็ซื้อแบบเป็นแพ็คอย่างนี้ด้วย ส่วนอันนี้ลูกตุ้มเล็กเอาไปห้อยต้นคริสต์มาส แต่แม่เอมม่าไม่ได้ห้อยต้นคริสต์มาสมันเล็กเกิน จะเอาไปเวลาเราห่อของขวัญจะไปติดกับของขวัญนะจ๊ะพี่น้องให้มันสวยเก๋ไก๋ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์เราแปะใส่กล่องของขวัญ เราจะเขียนชื่อว่าให้ใคร แล้วก็จากใครอะไรประมาณนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้อันละ10โครนเอาสองอันจ้ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เขียนชื่อว่าให้ใครถึงใคร แล้วก็เราจะมีเชือกเขาจะมีเชือกให้ผูกในกล่องของขวัญ อันนี้แบบผูกจ้ะ ไม่ใช่แบบติดเนาะ นี่อันนี้40โครนแม่แอมมาเอาแพ็คหนึ่งเลือกสีไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเขาแพ็คมาให้แบบนี้แล้วจ้ะ จัดไปจ้ะ แล้วก็อันนี้มาเอาอาหารให้น้องสัตว์เลี้ยงของแม่เอมม่าจ้ะ อันนี้เป็นของกระต่าย ส่วนอันนี้เป็นของหนูพุกเนาะแม่เอมม่าเรียกหนูพุกมันชื่อว่ามัสวินจ้ะ อันถุงละ100กว่า100กว่าโครนนี่แหละ แล้วก็ส่วนข้างบนเนี่ยมันจะเป็นของหนูแฮมสเตอร์จัง
เนี่ย น่ารักบ่ จะไปจ่ายเงินก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าคุณสาเพิ่นถ่าอยู่ คุยกับคนรู้จัก จ่ายตังค์มาซื้อตุ๊กตา ให้ลูกๆหลานๆนะจ๊ะ
ส่วนอันนี้เป็นซูชิด้วยจ้ะซูชิขนมเอม่าบอกว่าซูบาสเตียนเพื่อนเขานะอยากได้เป็นของขวัญคริสต์มาสแม่เอม่าก็เลยมาซื้อให้ อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าขนมพิซซ่า แล้วก็จะเป็นบะหมี่พิซซ่าพี่น้องเอ้ยเขาก็ฉลาดทำรวมแล้วร้านอารุพิษหมดไป500กว่าจะเป็นเงินอยู่ประมาณ1,600 บาทจ้ะ แล้วก็ออกจากนั้นแล้วก็มาเข้าร้านนี่ต่อจะมาเจอส้มถูกก็เลยจัดส้มไปแล้วก็ มะเขือเทศจ้ะมะเขือเทศเชอรี่บอกว่าไปกินกับสลัด แต่แม่เอม่าก็ไปกินทั้งสลัดทั้งใส่ตำบังหุงเนาะจ้ะแซ่บคือกัน แล้วก็มาเจอโคโรบี้จากโคโรบี้บดแบบสำเร็จเลย คือแม่เอม่าซื้อไปเยอะเพราะว่ามันถูกจากถุงละ20กว่าโครนเนาะซื้อไปเข้าช่องฟรีซไว้ แล้วก็มาเจอขนมอันนี้ขนมอันนี้ทุกๆวันวันที่13จ้ะ23ธันวาคมปีหนึ่งก็จะทำครั้งหนึ่ง ก็เลยซื้อไปอันหนึ่งอันนี้หมดไป500กว่า1,600คนเหมือนเดิมจ้ะแล้วมาเข้าร้านบุญพีชต่อจ้ะ เจอแอปเปิลถูกพี่น้องแอปเปิลถูกไม่ได้ว่าหรอกเขามีโปรโมชั่น แต่ว่าวันนี้แอปเปิลสวยมากๆ แต่ไม่รู้พันธุ์อะไรกับอะไรมันจะเป็นพันธุ์แบบว่า คล้ายๆ มันจะเป็นแต่อันนี้มันเลื่อมๆหม่องๆนะจะมี2พันแล้วก็มาได้ถั่วงอกไปกินกับข้าวปุ้นกับก๋วยเตี๋ยว กาดเขาเนี่ยมาจ่ายตังค์ แม่เอม่าไม่ได้ซื้อถุงเขาอันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าถุง ถ้าซื้อถุงเขาก็10กว่าบาทมาจาก3คน เสร็จแล้วก็วันอันนี้ร้านนี้หมดไปเยอะจ้ะหมด100กว่า หมดประมาณ400-500 บาทจ้ะเสร็จแล้วเอาบิลแล้วก็เราก็มาแทบแทบตรงนี้ถ้าไม่มีใบเสร็จออกไม่ได้ด้วยจ้ะ คุณสารออยู่ข้างนอกนี่ ตอนกลับก็ถ่ายคุณสาจ้ะเพราะว่าภูมิใจแซวเพิ่นว่าเธอบ่มีเสื้อตัวอื่นบ่ใส่แต่เสื้อตัวเก่าเขาบอกเสื้อตัวนี้แหละสวยแล้วเขาว่า <laughs> เสื้อน่ะเยอะเยอะพี่น้องทั้ง RS ทั้งแบบ แม่เอมม่าก็ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดของขวัญคริสต์มาสเสื้อแจ็คเก็ตเวลาออกจากบ้านอะไรเงี้ยแต่เขาบอกเสื้อตรงนี้ฉันชอบมันอุ่นดี เออ พูดแย่เมียนะ พอมาถึงแล้วแม่เอมม่าก็ต้องรีบทำกับข้าวคุณสาที่จะซื้อเนื้อบดมา แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำลูกชิ้น ต้องรีบกินจ้ะก็เลยใส่แต่เนื้อ เพราะว่าจะมีคนมาเล่นด้วยจ้ะนี่ไงคนมาเล่นด้วยก็คือน้องกุ้งจะแม่เอมม่าก็ได้เนื้อมาเนาะเข้าร้านเอเลม่าได้เนื้อมาก็มาหั่นเนื้อ แล้วก็ส่วนเนื้ออันนี้น้องกุ้งซื้อมาว่าอยากลาบกับมาดามเพราะว่ากินลาบกับใครก็อร่อยเท่ามาดามมาซะ
ส่วนมากหนูไม่กินของไม่กินนะของไม่ค่อยกินกินไม่เหมือนคนอื่นพี่เข็มก็รู้อยู่หนูกินของแซ่บ
ได้เวลาลาบแล้วจ้ะก็ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นหลายๆอย่างเนาะเสร็จแล้วก็ชิมอุ้ยโชว์แหวนอีกแล้วจ้ะ กินดิบๆแล้วจ้ะแม่เอม่ากับน้องกุ้งมักกินดิบเด้อแต่ถ้ากินไม่หมดนี่ก็คือคั่วคั่วก็อร่อยอีกแบบ แต่ถ้ากินแบบ จิบอะไรมีฟองนี้ก็จะชอบกินดิบจ้ะอันนี้ก็ได้เวลาทำลูกชิ้นแล้วจ้ะเมื่อกี้คุณสากินก๋วยเตี๋ยวไปก็ไม่ได้ใส่ลูกชิ้นเนาะเพราะว่าลูกชิ้นยังไม่ได้ทำจ้ะอันนี้ลูกชิ้นหมูผสมกับเนื้อจ้ะถ้าจะซื้อแต่เนื้อบดมันก็แพงแล้วก็เลยเอาเนื้อบดหมูบดมาทำเป็นลูกชิ้นจ้ะ อันนี้เครื่องทำตู้เย็นเครื่องทำน้ำแข็งที่ตู้เย็นมันมีปัญหาหน่อยหนึ่งพี่น้องไม่รู้มันเป็นอะไรคุณสาก็เลยดูให้จ้ะ
เลข4ค่ะรีบนับมือเลย <laughs> มันก็มีแค่4นั่นแหละลูก เต้นให้ดูหน่อย เมื่อวานนี้พี่ถ่ายอย่างนี้แล้วกุ้งหันหน้ากล้องพี่ไปหาตัวเองเต้นโชว์ เต้นโชว์หน่อยโชว์เพลงอะไร เอาเร็วๆเสื้อสวยนะตัวนี้ของเจ้าปี้เหรอ
ตอนนี้ก็อาจจะปวดหัวกับกล้องแม่เอมม่าแล้วนะจ๊ะเพราะว่ากระโดดกับหลานกระโดดขึ้นกระโดดลงหน้ากล้องมันก็เลยส่ายได้จ้ะได้เห็นหลานโดดก็เลยโดดเบิ้งเด็กน้อยมันกระโดดไม่เหนื่อยเนาะแต่แม่เอมม่ากระโดดแล้วก็เหนื่อย คนแบบอายุเยอะแล้วนะเนาะก็ต้องยอมรับนั่นแหละจ้ะ <laughs> อันนี้ต้มปลาหมึกกับหนวดจ้ะเอ็มโซเฟียชอบหนวดปลาหมึกจิ้มซีอิ๊วขาวจ้ะ อันนี้ลาบซีนดิบๆ วันนี้ขยันจะมีลาบซีนแล้วก็ต้มซีนได้จ้ะเด้อต้มซีนสดฮ้อนๆ พอจะได้กินนะจ๊ะชีวิตของ YouTube ยูทูบเบอร์หรือเปล่า ก็จะได้กินก็ถ่ายโน่นถ่ายนี่ถ่ายแน่นั่นจ้ะนะจ๊ะพี่น้องได้เวลากินก็จะนั่ง ก็คุยกับฝรั่งคุยกับแฟนน้องกุ้งน้อยหนึ่งจ้ะ เมาส์มอยหอยแมงภู่น้อยหนึ่งก่อน ชีวิตของเมียฝรั่งแต่ละครอบครัวก็จะไม่เหมือนกันเนาะจ้ะมันแล้วแต่อยู่ที่ฐานะเนาะฐานะของแม่เอมม่าก็ไม่ได้รวยแล้วก็ไม่ได้ว่าทุกข์ว่าจนนะจ๊ะก็คือพอมีอยู่มีกินไปประมาณอาจจะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินบอกว่ากินเพื่ออยู่จริงๆในชีวิตแม่เอมม่า <laughs> กินเพื่ออยู่จริงๆเลยนั่นแหละบางคนเขาอาจจะมีฐานะที่แบบร่ำรวยหน่อยเขาก็อาจจะไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยเนาะแม่ว่าจะกินข้าวนอกบ้านประมาณ ปีหนึ่งอาจไม่เกิน3 ครั้งหรอกพี่น้องบ่ถึง5 เทื่อปีหนึ่งนะเพราะว่าเข้าใจว่าไปข้างนอกนี่มันก็แพงเนาะ ไปแพงแล้วก็ต้องค่าจอดรถอีกจังสิแหม ก็คือวันสำคัญแม่เอมม่าถึงจะไปกินข้าวนอกบ้านนะจ๊ะวันครบรอบแต่งงานอะไรประมาณนี้จ้ะ แล้วก็วันเกิดที่มีเลข0ลงท้าย40 ปี50 ปี60 ปีอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
ของเก่ากับของใหม่ของเก่าจะกินของเก่าให้หมดก่อน
หรืออันเนี้ยของใหม่ของเก่า
เนี่ยของเก่า
อ๋อ
อันนี้ใหม่
อันนี้สะเดาจ้ะสะเดา ลวกแล้วก็เอาแช่ช่องฟิตไว้แล้วมันก็หักนะพี่น้อง <laughs> มันก็หัก มากินกับลาบจ้ะมันคือมันไม่มีสะเดาสดเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไปร้านไทยนั่นแหละบางทีไปก็ไม่มีเวลาเจออย่างนี้แม่มาก็จะรีบซื้อจ้ะซื้ออะไรมาต้มแล้วก็น็อกน้ำเย็นเข้าช่องฟิตจ้ะ
สวยนะวะ
ป้าเข็มจะปลาไปว่ายน้ำนะบอกนั่นแหละ
ชุดดำ สวยสวย
ไม่ได้กินเพื่อป้าเข็มมันเหมือนได้พอกล้องก็ไม่ได้ไป
ผมไม่ได้ไปแล้วนะ
เนี่ย
กินก่อน
อืม
ก่อนปีใหม่แม่ลม
Jul og nyttår จะพาไป
Lørdag.
ห่วยก็ต้องเบิ่งซะก่อนว่ามื้อใดแล้วเนาะ
Ok, jeg skal ikke spise.
ไปกิน อันนี้โซเฟียกินปลาหมึกเกือบหมดแล้วจ้ะแต่ท้ายสุดก็กินหมดเด้อที่ว่าไม่กินตอนนี้เพราะว่าบอกป้าเข็มว่า เดี๋ยวไม่โซเฟียไม่กินโชว์แล้วแต่ต้องพาโซเฟียไปว่ายน้ำก่อนป้าเข็มเลยบอกเดี๋ยวจะพาไปอยู่แต่ไม่ใช่ตอนไหนโซเฟียว่างั้นไม่กินถ้าป้าเข็มไม่บอกวันว่าซั่นแต่ไปไปมาก็กินจนหมดด้วยจ้ะ
มานั่งกับแม่ไหม มานั่งกับแม่ไหม
<laughs> อันนี้พี่ออยก็มาร่วมวงด้วยจ้ะ ส่วนฝรั่งสองคนนี้ก็นั่ง คุยกันจ้ะน่าจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กตามภาษาฝรั่ง
Haha, du så ikke
วันนี้เอม่าเปิด julkalender ปฏิทินช้านะจ๊ะเนาะเปิดประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วบ่โซเฟียกับแพทริกก็มารอลุ้นว่าจะเอาซ่อนไว้ตรงไหน แล้วก็อยู่ตรงไหน เออ แล้วทีนี้แม่เอม่าก็เลยซ่อนไว้ข้างนอกโน่นจ้ะแล้วแพทริกก็เลยบอกว่ามันอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกบันได <laughs> พอเปิดออกไปเนี่ยอยู่ข้างนอก
Hallo, det er jo jeg som skal åpne.
แพทริกมานี่ ไปพี่เอม่าไป
Du trenger ikke å
เห็นไหมเห็นไหมไปบอกเขาเขาไม่ชอบแล้วน่ะ
Og vi skulle komme til det, og jeg
ไปไป
så ikke. Ja, men du trenger ikke å peke. Jeg så ikke den der. Jeg var bare heller ikke å åpne døra for meg. Jeg kan gjøre det sjøl.
ตอนไปดูของขวัญเอมม่าก็ไม่ชอบว่าให้น้องให้เพทริกบอกเธอไม่ต้องบอกฉันว่าอยู่นอกประตูแล้วก็ไม่ต้องชี้ เดี๋ยวฉันจะหาของฉันเองเพิ่นว่าเด็กน้อยเพิ่นเว้ากันเพทริกก็ว่าก็บ่ได้บอกได้ล่ะว่าฉันก็ย่างไปนำกันเพิ่นว่า ตอนนี้โซเฟียกับเพทริกก็ลุ้นกับเอมม่าจะว่าเอมม่าได้อะไร เนี่ยโซเฟียก็จะชอบแกล้งหยอกกันสองคนนี่เป็นซี้กัน ทำเป็นเอาของขวัญเอมม่าซ่อนอย่างประมาณนี้จ้ะพี่น้องนะอ่ะลุ้นลุ้นลุ้นว่าจะได้อะไรมั่ง <laughs> โซเฟียทำเป็นดึงของขวัญเอมม่าไป เด็กน้อยนะมันได้ของขวัญทุกวันได้ของขวัญกระจอกกระแจกมันก็มีความสุขสิ่งนี้แหละที่เด็กน้อยรอคอยเดือนธันวาคมนี่แหละจ้ะ
มันเป็นไซส์รุ่นเก่าของมันรุ่น
The way I took it from him.
มะลิน่ะนู่น
Den der liker jeg best. Jeg liker den der best.
อ่า
Jeg har tre godteri. Nå har ikke mye
ตอนเย็นเนี่ยฝรั่งก็กินอาหารเย็นไปแล้วเนาะคุณสาก็กินก๋วยเตี๋ยวทีนี้ก็จะมากินใกล้ๆคริสต์มาสช่วงใกล้ๆคริสต์มาสช่วงคริสต์มาสนะพี่น้องเขาจะกินนี่แหละ ขนมอันเนี้ยจะเป็นข้าวข้าวเอาไปต้มใส่วิปปิ้งครีมแล้วเราก็ใส่วิปปิ้งครีมมันๆเนาะจ้ะพี่น้องแล้วเราก็มาเติมน้ำซอสหวานนี่แหละพี่น้อง ทำมาจากราสเบอร์รี่อะไรเงี้ยมัน จะหวานมันเข้ากันนะแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแฮงแม่เอม่าซื้อมา กล่องหนึ่งแต่กล่องนะเห็นว่าจ้ะราดแล้วก็คือแล้วแต่ว่าเราจะชอบราดไอ ซอสราดซอสนี้เยอะหรือน้อยเนี่ยกล่องประมาณได้จ้ะกล่องนี้กินได้สองคนแต่ว่าฝรั่ง เขาบอกว่าให้กินได้สี่ห้าคนนะแต่ว่าฝรั่งสองคนนี่ กินเบิดกล่องหนึ่งพอดีพี่น้อง <laughs> ตักคนให้คนละครึ่ง คนละครึ่งกล่องก็จะเป็นคนละถ้วยพอดีเนาะจ้ะเนาะ พากันกินแล้วข้าวมันเหลือน้อยหนึ่งในถ้วย เขาก็เติมซอสหวานอะจ้ะ อันนี้ของอันคุณสาน้องกุ้งจะเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวก็จะมากิน เนี่ยไงวันนี้ที่แม่มาไปซื้อนะพี่น้อง กาวากุดนะ แม่มาให้เป็น 1,000 โครน แล้วแต่ว่าเขาจะไปเลือกอะไรก็ได้ในร้านนี้จ้ะ ในราคา 1,000 โครน ถ้าเกิดว่าซื้อ 1,200 เราก็ต้องเพิ่มเงินไป 200 เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละ ก็คือในราคา 1,000 โครนก็ประมาณ 3,200 3,300 บาท เงินไทยเนาะจ้ะเนาะ แขกกลับไปแล้วได้เวลาทำลูกชิ้น
ของเราเสร็จแล้วจ้า เนี่ย ลูกชิ้นเนื้อใส่หมูเด้งๆ เอาเข้าช่องฟรีซเสร็จแล้ว เมื่อกี้ปั่นเข้าช่องฟรีซแล้วก็เอามาปั้นจ้ะ เนี่ย ไม่ใช่ก่อนมาปั้นก็มาปั่นอีกรอบเนาะ แล้วค่อยมาปั้น ตักน็อกน้ำเย็นก่อน
อย่างที่บอกนั่นแหละจ้ะ เครื่องทำไอ้ตู้เย็นเครื่องทำน้ำแข็งมันมีปัญหาเนาะ มันเสียไม่มีน้ำแข็งก็เลยเอาแต่น้ำเย็นจ้ะ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่ก็เด้งดึงเด้งดึงเลยจ้า ลูกชิ้นนะ เห็นบ่เนี่ย เด้งดึงเด้งดี พรุ่งนี้ลูกก็จะได้กินลูกชิ้น กินก๋วยเตี๋ยวมีลูกชิ้นแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนหลายๆ เด้อจ้า คลิปนี้ สวัสดีจ้า บายบายไปด้วยลูกชิ้น